คุณคงรู้จัก Patek Philippe แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึง 10 อันดับนาฬิกา Patek Philippe ที่แพงที่สุด วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับนาฬิกา Patek Philippe ที่แพงที่สุดกันครับ ณ ตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนาฬิกา Patek Philippe Patek Philippe ถือเป็นแบรนด์นาฬิกาที่เก่าแก่อันดับต้นๆของโลก โดย Patek Philippe นั้นก่อตั้งขึ้นในปี 1839 ที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยนายอองตวนนอร์เบิร์ต เดอปาเต้และฟองซัวซาเปกภายใต้ชื่อแบรนด์ปาเต้ซาเปกแอนซี แต่หลังจากนั้นก็ได้เกิดปัญหาขึ้นระหว่างปาเต้และซาเปกผู้รับหน้าที่ในการผลิตนาฬิกาทำให้ปาเต้ต้องหาพันธมิตรคนใหม่ และเขาได้พบกับชองอาเดรียนฟิลิป ช่างทำนาฬิกาชาวฝรั่งเศส และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ Patek Philippe สำหรับท่านใดที่อยากทราบประวัติและเรื่องราวของ Patek Philippe ต่อ ท่านสามารถรับชมได้ในช่องของเราเลยนะครับ กับชื่อตอนว่าเรื่องราวของ Patek Philippe นาฬิกาทรงคุณค่าที่สุด งานฝีมือ และประวัติอันยาวนาน ซึ่งทางเราได้เคยทำคลิปเล่าไว้แล้วนะครับ โดยเราจะวางลิงก์ไว้ในช่องรายละเอียดด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปตามลิงก์ได้เลยนะครับ และต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราว 10 อันดับนาฬิกา Patek Philippe ที่แพงที่สุด อันดับที่ 10 Patek Philippe Platinum World Time Reference Number 1415 นาฬิการุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของ Patek Philippe ในยุคหนึ่ง ในช่วงต้นทศวรรษที่ 20 ซึ่งเป็นช่วงที่โลกก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์เมื่อผู้คนเริ่มเดินทางในระยะทางที่ไกลขึ้น และพวกเขาต้องการนาฬิกาที่บอกเวลาได้แม่นยำมากขึ้น Patek Philippe และหลุยส์คอตเทีย ผู้ผลิตนาฬิกาชาวเจนีวา ได้พัฒนากลไกเวลาโลก ซึ่งช่วยให้ผู้สวมใส่สามารถดูเวลาในเมืองต่างๆ ทั่วโลกได้พร้อมๆกัน คอตเทียได้สร้างกลไกอันเป็นตำนาน และยื่นขอรับจดสิทธิบัตรสำหรับกลไกดังกล่าว โดยหลุยส์คอตเทียได้นำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของเขาแก่บริษัทผลิตนาฬิการายใหญ่ทุกแห่งในเจนีวา และครอบครัวสเทิร์นซึ่งเป็นเจ้าของ Patek Philippe ก็เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีนี้ และติดต่อคอเทียเพื่อร่วมสร้างนาฬิกาให้กับ Patek Philippe และเริ่มผลิตนาฬิกาขึ้นในปี 1930 และใช้เวลามากกว่า 9 ปีกว่าที่นาฬิกาจะเปิดตัว และความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้คือ มีชื่อเมือง 42 เมืองทั่วโลก ซึ่งทำให้สามารถบอกเวลาในแต่ละเขตเวลาทั่วโลกได้ และนาฬิกาเรือนนี้ได้ถูกประมูลไปในปี 2002 ในงาน Antiquorum Geneva Auction ในปี 2002 ด้วยราคาประมูล 4 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 132 ล้านบาท อันดับที่ 9 Patek Philippe Reference Number 1527 นาฬิกาเรือนนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีราคาแพงที่สุดของ Patek Philippe โดยถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ระหว่างปี 1943 ถึงปี 1944 ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับสมาชิกในครอบครัวสเทิร์น โดยมีจำนวน 2 เรือน โดยเรือนแรกจะอยู่ที่ชาลส์ สเทิร์น ประธานกรรมการบริหารของบริษัท และอีกหนึ่งเรือนเป็นของลูกชายของเขา อังรี สเทิร์น นาฬิกาเรือนนี้มีตัวเชื่อมที่โค้งยาวทำให้นาฬิกาดูสวยงามอย่างมีระดับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 37.6 มิลลิเมตร สง่างามเหนือกาลเวลา แม้เวลาจะผ่านยุคผ่านสมัยไปหลายปี และได้กลายเป็นต้นแบบให้กับ Patek Philippe อีกหลายต่อหลายรุ่นในเวลาต่อมา ปัจจุบัน Patek Philippe Reference Number 1527 ถูกประมูลและไปเก็บรักษาที่ Patek Philippe Museum ด้วยราคาประมูลอยู่ที่ 5.7 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 186 ล้านบาท อันดับที่ 8 Patek Philippe Grand Complication 5016A-010 เป็นอีกหนึ่งนาฬิกาคลาสสิกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Patek Philippe ซึ่ง Patek Philippe Grand Complication จะถูกผลิตขึ้นในระหว่างปี 1993 ถึงปี 2011 โดยนาฬิการุ่นนี้ได้รวมกลไกหน้าปัดสไตล์คาเลนเทียวาได้รับการยกย่องว่าเป็นนาฬิกาชั้นเลิศ ด้วยระบบกลไกแบบ Tourbillon ไขลานด้วยมือ เครื่องทวนเข็มนาที และปฏิทินถาวร ที่มีการแสดงข้างขึ้นข้างแรม นอกจากนี้ยังประดับไปด้วยเข็มวันที่แบบถอยหลัง ซึ่งจะดีดกลับไปวันที่ 1 เอง เมื่อเข็มชี้ไปถึงวันที่ 31 ซึ่งเป็นกลไกที่ชาญฉลาด ซับซ้อนของ Patek Philippe และประกอบด้วยชิ้นส่วน 506 ชิ้น ได้รับการประกอบด้วยมืออย่างปราณีตที่สุด โดยถูกประมูลไปในงานการกุศล Hollywood Auction ครั้งที่ 6 ด้วยราคาพุ่งแรงไปที่ 7.3 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 240 ล้านบาท เพราะเนื่องจากนาฬิการุ่นนี้ได้มีการหยุดผลิตไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และยังเป็นนาฬิกาเพียงเรือนเดียวของรุ่นที่มีหน้าปัดสีน้ำเงินที่ทำด้วยเทคนิคพิเศษด้วยการ enamel หลายชั้นทับซ้อนกัน หรือเรียกว่า Grand Full Emerald อันดับที่ 7 Patek Philippe Reference Number 1518 in Stainless Steel นาฬิกาเรือนนี้ได้ถูกเรียกว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ ผลิตด้วย Stainless Steel ในปี 1941 เป็น Limited Edition ที่ผลิตออกมาเพียง 4 เรือนเท่านั้น มีกลไกซับซ้อนสูง เป็นนาฬิกาแบบโครโนกราฟที่มาพร้อมระบบปฏิทินถาวรและระบบจับเวลา โดยหนึ่งในนั้นได้ถูกมอบให้ศิลปินอย่างอีริค แคลปตัน โดย Patek Philippe 1518 in Stainless Steel ถูกประมูลไปในราคา 11 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 355 ล้านบาท ที่งานประมูล Philippe Watch Auction 4 ในปี 2016 ที่กรุงเจนีวา อันดับที่ 6 Patek Philippe Reference 2499 Patek Philippe Reference 2499 เป็นนาฬิกาโครโนกราฟ Pink Gold ที่หายากที่สุดรุ่นหนึ่ง ถูกผลิตขึ้นในปี 1957 เป็นหนึ่งใน 9 ชุดในซีรีส์ที่ 2 และเป็นรุ่นเดียวที่มีสัญลักษณ์ของ Gobelins Milano ตัวแทนจำหน่ายที่มีชื่อเสียงของ Patek Philippe ในมิลาน เรือนนี้ได้ถูกขายจำหน่ายครั้งสุดท้ายในปี 2007 ในราคาประมาณ 90 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่สูงที่สุดในขณะนั้น โดยในปี 2022 ที่งานประมูล Sotheby's ที่ฮ่องกง Patek Philippe 2499 ถูกประมูลไปที่ 60.3 ล้านเหรียญ US ฮ่องกง หรือประมาณ 7.7 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราคาประมาณ 258 ล้านบาท อันดับที่ 5 Patek Philippe Reference Number 1518 Pink on Pink Patek Philippe Pink on Pink ได้รับการยกย่องว่าเป็นนาฬิกาโครโนกราฟในตำนานที่ถูกผลิตขึ้นในปี 1941 ถึงปี 1954 โดยมีเพียง 13 เรือนเท่านั้น ที่มาในรูปแบบสีชมพูบนสีชมพู ซึ่งเป็นตัวเรือน Pink Gold ที่มีหน้าปัด Pink Gold ที่ดีที่สุดในรุ่น 1518 ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดทูฟิกเอ ทีเอ ตุนซูแห่งอียิปต์ โดย Patek Philippe Pink on Pink ได้รับการประมูลที่ฟินิปเจนีวาด้วยราคา 9.5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 111.5 ล้านบาท อันดับที่ 4 Tiffany Company Size Patek Philippe Nautilus Reference 5711 เป็นนาฬิกาสปอร์ตหรูที่เป็นการจับมือกันระหว่าง Patek Philippe Nautilus และแบรนด์ Tiffany and Company ถูกผลิตขึ้นมาเพียง 170 เรือนเท่านั้น เพื่อเฉลิมฉลองพันธมิตร 170 ปีของทั้งสองบริษัท และถูกวางจำหน่ายในปี 2021 ด้วยราคาเพียง 50,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.67 ล้านบาทเท่านั้น และนาฬิกาในรุ่นนี้ได้รับการประมูลไปที่งาน Christie Geneva ด้วยราคาสูงถึง 6.5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 106.4 ล้านบาท อันดับที่ 3 Patek Philippe Sky Moon Tourbillon Reference Number 5002R เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Patek Philippe และด้วยมูลค่ามากกว่า 1 ล้านเหรียญสหรัฐ มีดีไซน์ที่สวยงาม และระบบกลไกที่ซับซ้อน เป็นไปตามมาตรฐานของ Patek Philippe แกะสลักแบบนูน ความสวยงามที่ลงตัวของ Sky Moon Tourbillon และเป็นหนึ่งในนาฬิกา2หน้าปัดที่หายาก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีจำหน่ายในสี rose gold และแพลตินัม โดยปัจจุบันมีราคาขายทางออนไลน์สูงถึง 1.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในงานประมูลของ Christie นาฬิกา Patek Philippe Sky Moon Tourbillon 5002R ถูกประมูลไปที่ราคา 31.8 ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ 104.7 ล้านบาท อันดับที่ 2 Patek Philippe Grandmaster Chime Reference 6300A นาฬิกาเรือนนี้ถือว่าเป็นนาฬิกา Patek Philippe ที่แพงที่สุด ถูกสร้างเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 150 ปีของแบรนด์ และถูกประมูลไปด้วยราคาเกือบพันล้านบาทในงาน The Only Watch ประจำปี 2020 Patek Philippe Grandmaster Chime 6300A เป็นนาฬิกาข้อมือที่มีกลไกซับซ้อนที่สุดของ Patek Philippe ตัวเรือนทำจาก Stainless Steel หน้าปัดซึ่งทำมาจากทองคำ 18K สี rose gold สามารถหมุนกลับได้ 2 ด้าน หน้าปัด rose gold สำหรับดูเวลา และหน้าปัดสีดำใช้สำหรับดูปฏิทิน และสลักคำว่า The Only One ซึ่งเป็นการบอกว่ามีเพียงเรือนเดียวในโลกเท่านั้น จึงกลายเป็นนาฬิกาข้อมือที่แพงที่สุดในโลก ด้วยราคาที่ถูกประมูลไปที่ 31 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 940 ล้านบาท อันดับที่ 1 Patek Philippe 96 Quanti Million เป็นนาฬิกา Patek Philippe ของจักรพรรดิปูยี จักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน 1 ใน 8 เรือนของโลก ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของจักรพรรดิปูยี โดยพระองค์ทรงมอบนาฬิกาเรือนนี้ให้กับล่ามชาวรัสเซียของพระองค์ ในขณะที่ทรงถูกสหภาพโซเวียตคุมขังที่เมืองฮาบารอฟ โดย Patek Philippe 96 Quanti Million หน้าปัดจะถูกผลิตขึ้นจากแพลตินัมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.2 นิ้ว โดดเด่นด้วยเลขอาราบิก เข็มเป็นสี pink gold ใช้กลไก Victorian Perquet Arbon Movement with Triple Date and Moon Phase โดยกลไกภายในจะถูกผลิตขึ้นในปี 1929 โดยถูกประมูลไปที่ประเทศฮ่องกงในราคา 6.2 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 213 ล้านบาท
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ
เรื่องราวของนาฬิกา Patek Philippe ที่แพงที่สุด
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อ